เข็มทิศชีวิต 2 ตอน 13 งานแห่งชีวิต เราใช้เวลาส่วนใหญ่ของชีวิตในการทำงาน และทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับงาน ถ้าเราไม่เห็นคุณค่า ไม่เห็นความหมายในงานที่เราทำ เราก็ ไม่เห็นความหมายของชีวิตเราเอง ชีวิตของคนคนหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วหายไป ในเวลาอันที่สั้นมาก ในเวลาอันที่ยาวนานของจักรวาล สั้นจนแทบ ว่างเปล่า ไม่มีความหมาย ไม่มีอะไร แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีความหมาย มีความสำคัญเหลือเกินว่าเราได้ใช้ชีวิตนี้อย่างไร ชีวิตเราจากงานเราเป็นเวทีที่จะดึงศักยภาพ ดึงคุณธรรม ดึงคุณสมบัติที่ดีในตัวเราออกมา เพื่อทำประโยชน์ให้โลกนี้ ให้เพื่อนมนุษย์ในขณะเดียวกันก็ยังขัดเกลาจิตวิญญาณของเรา ให้บทเรียน ให้เราเรียนรู้พัฒนาทุกปัญหาทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเป็นของขวัญ พิเศษเฉพาะสำหรับเราที่ ซ่อนข้อความลับบางอย่าง เพื่อให้เราค้นพบ เรียนรู้ก้าวข้าม แล้วเดินต่อไป ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบงานที่คุณทำ คุณต้องมองให้เห็นแจ่มแจ้งถึงประโยชน์ของงานชิ้นนั้น ต่อโลก ต่อเพื่อนมนุษย์ คนอื่น ต่อองค์กร และต่อตัวคุณเอง อย่างน้อยที่สุดงานทุกงานก็มีคุณค่าเพื่อพัฒนาความขยัน ความอดทนนะครับผม แล้วก็การเสียสละมีน้ำใจ แล้วก็การแก้ปัญหาต่างๆ ทั้งความรู้ ความเข้าใจในโลก เข้าใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะผม ถ้าคุณมองในแง่ การพัฒนาตัวเองจะไม่มีงานไหนเลยที่ไม่มีคุณค่า ในขณะเดียวกัน ถ้างานของคุณทำลายโลก ทำลายเพื่อนมนุษย์ ทำให้ชีวิตคนอื่นแย่ลง งานของคุณก็จะต้องกัดกร่อนจิตวิญญาณคุณ เหมือนมะเร็งที่กัดกร่อนกินเลือดกินเนื้อ และชีวิตนะครับผม ถ้าวันนี้คุณไม่รู้ว่าคุณรักอะไร ชอบอะไร ถนัดอะไร ควรทำอะไรนั้น เป็นเพราะคุณหลับทั้งที่ลืมตา คุณต้องตื่นขึ้นมาสัมผัสรับรู้ถึงสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ไม่ใช่หลงอยู่ในอดีต อนาคตเสียดายอดีตว่าควรจะทำอีกอย่าง ก้าวล่วงอนาคตจะเป็นอย่างไร ไม่เคยอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เช่น อยู่กับลูกแต่คิดถึงงาน ทำงานคิดถึงเรื่องหนี้ รู้เรื่องหนี้เป็นห่วงแฟน อยู่กับแฟนเป็นห่วงลูก แล้วก็รู้สึกไม่มีเวลาพอให้กับอะไรเลย แม้กระทั่งตัวเอง เพราะเวลาอยู่กับตัวเอง ก็ทนตัวเองไม่ได้ ต้องพูดโทรศัพท์ ฟังอะไรกรอกหูอยู่ตลอดเวลา ดูทีวี เล่นอินเทอร์เน็ต ส่งใจออกไปข้างนอกเพื่อหลีกเลี่ยงที่จะรับรู้ว่าข้างในมันทุรนทุรายปั่นป่วนขนาดไหน เมื่อคนหนึ่งเห็นคุณค่าของสิ่งไหน ไม่ว่าจะเป็นงานการเรียน ความรัก ความสัมพันธ์ คนคนนั้นก็จะทุ่มเทกับสิ่งที่เขาเห็นคุณค่าอย่างเต็มที่ การทุ่มเททำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างเต็มที่ แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ทำด้วยทั้งหมดของตัวเราอยู่ในปัจจุบันขณะ ทำให้เราค้นพบตัวเอง พบศักยภาพ มองเห็นสิ่งที่เราชอบ รักที่จะทำ และทำได้ดีจนประสบความสำเร็จ แล้วก็ไม่ยึดติดกับความสำเร็จในอดีต เพราะความยึดติดแม้ในสิ่งที่ดีเป็นตัวกั้นการเข้าถึงซึ่ง ความเป็นเลิศ เครื่องจักรเครื่องหนึ่งทำงานแทนคนธรรมดาได้ถึง 50 คน แต่ไม่มีเครื่องจักรใดทำงานแทนคนที่ไม่ธรรมดา1คนได้ อัลเบิร์ต ฮับบาร์ด เข็มทิศการยึดความสำคัญสำเร็จในอดีตเป็นตัวกั้นการเข้าถึงศักยภาพสูงสุดในชีวิต เจ้าหญิงนิทรา ทุกครั้งที่ได้หนังสือเข็มทิศชีวิต ทั้งตัวฉันและทุกคนในครอบครัวจะมีความสุขมาก เราอยากตื่นขึ้นมาทำมันทุกวัน เหมือนตัวเราเป็นพื้นที่ว่างที่จักรวาลใช้เป็นอุปกรณ์ในการส่งผ่านสิ่งที่ดีงาม เราได้อ่านเป็นเล่มแรก ได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ในการชำระจิตวิญญาณของตัวเองก่อน ก่อนที่จะไปเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น ใจจะมีพลังเต็มอิ่ม มีความสุข รู้สึกมีชีวิตอย่างแท้จริง ฉันเข้าใจเลยว่าเจ้าหญิงนิทราหมายถึงอะไร เราเป็นเจ้าหญิงนิทรานอนหลับไหล จนกว่าเราจะพบคนที่เรารักและรักเรา เราจึงตื่นนะผมจึงตื่นและก็มีชีวิตอย่างแท้จริง เจ้าชายของเราคือครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงนะผม ผู้คนในโลก แล้วก็ธรรมชาติงดงามรอบตัว ใจที่ตื่นรู้และทำงานที่เราทำ เมื่อเจ้าหญิงนิทราได้จูบพิษกับเจ้าชาย เธอจึงตื่นขึ้น และมีชีวิตอย่างแท้จริง มีชีวิตให้ความสำเร็จและเงิน ต้องตามมา การที่คนคนหนึ่งทำงานทำทุกอย่างในชีวิตอย่างเห็นคุณค่า มีความหมายใช้ชีวิตส่งผ่านงานของเขาไม่ว่า มีคนแบบนี้อยู่ในโลกทำสิ่งที่เขารัก รักในสิ่งที่เขาทำใช้ศักยภาพทุกอย่างเพื่อส่งมอบสิ่งที่ดีงามให้โลกทำให้ชีวิตผู้อื่นและทุกอย่างในชีวิตอัน ให้กับชีวิตที่เขาเรียกว่า ชีวิตของตัวเองอันดีงามผมแล้วก็มีความสุข จากสิ่งที่เราเคยทำไว้นะครับผมเขาเป็นประโยชน์ต่อโลกต่อการขัดเกลาจิตวิญญาณของตัวเราเองนะครับผมเขาจะมีความสุขทุกขณะในชีวิตได้เรียนรู้ทั้งจากความสุขความทุกข์ความสำเร็จความล้มเหลวมีภูมิคุ้มกันป้องกันจากใจ ของตัวเองนะครับผมการเก็บสิ่งดีๆไว้เพื่อเป็นผลประโยชน์สูงของตัวเองทั้งหมดเหมือนน้ำนิ่ง น้ำจะเน่าสิ่งที่ดีที่สุดคือทำให้สิ่งดีงามที่ผ่านมาในตัวเราเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้คนและกว้างไกลที่สุดนะครับ เมื่อทำทุกอย่างเต็มที่ประโยชน์และคุณค่าที่มอบให้ผู้อื่นผ่านงานมีคุณค่าและมูลค่าสูงกว่าราคาที่รับ เพราะผลประโยชน์ที่มอบแก่ผู้อื่นมาแก่ตัวเอง ผลตอบแทนความมั่งคั่งความสุขความเอิบอิ่มใจความสำเร็จผู้คนไล่ตามมาวิ่งตามหาเขาเองไม่ว่าจะไปซ่อนตัวอยู่ สุดล่ำ ฟ้าเขียวที่ไหนนะครับผมคนมากมายวิ่งไล่ล่าเงินและความสำเร็จวันนี้ขัดเกลาแก่นแท้ภายใน ให้สิ่งที่คุณเป็นอย่างแท้จริงนำไปสู่สิ่งที่คุณทำด้วยทั้งหมดที่คุณค่าส่งมอบคุณค่าความหมายต่อโลกแล้วปล่อยให้เงิน และความสำเร็จเป็นฝ่ายตามหาคุณ เข็มทิศการได้ไม่สำเร็จเท่ากับการให้มัน ไปอย่างไร ถ้าให้เพื่อประโยชน์ผู้อื่นมากกว่าตัวเองชีวิตจะมีความสุขเป็นอิสระมั่นคงอย่างแท้จริง สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาทำประโยชน์แก่ตัวเองและผู้อื่นด้วยความไม่ประมาทพระพุทธเจ้า สร้างกระเป๋ารองรับสิ่งดีงามในชีวิตเราไม่ได้ในสิ่งที่เราขอเราได้ในสิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เป็นของเราภายในคู่ควรกับสิ่งที่เราต้องการจัดชีวิตจัดสิ่งแวดล้อมกิจกรรมผู้คน ให้เอื้อต่อการทำความดีทำชีวิตให้งอกงามถ้าเราต้องการทำอะไรที่ดีงามเป็นวัดประจำวัน ในชีวิตก็จัดสถานที่ให้ง่าย ที่จะทำได้ตลอดเวลาลงมือทำวันนี้โดยไม่ต้องรอวันว่าง จัดเวลาชีวิตให้สิ่งที่เราเห็นว่าสำคัญก่อนผู้หญิงคนหนึ่งเล่าว่าเธอมีหนี้ก้อนโตอยู่ในชีวิตจ่ายไปแล้ว 70% เหลืออีก 30% สามีชวนว่า เมื่อจ่ายหนี้หมดแล้วจะย้ายอยู่บ้านไร่ที่เธอซื้อไว้นานแล้ว ฉันถามเธอว่า เธอไปบ้านไร่บ่อยแค่ไหน เธอบอกว่าตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยไป อีกเลย เธอไม่รู้ว่าที่เธอยังจ่ายหนี้ที่เหลือ 30% ไม่ได้ เพราะใจเธอเอง จิตใต้สำนึกของเธอไม่แน่ใจว่าเมื่อจ่ายหนี้หมดแล้วจะทำอะไร สามีพาไปอยู่บ้านไร่จะเป็นอย่างไร อยู่ได้หรือเปล่า จิตใต้สำนึกก็จัดการรักษาหนี้ 30% ไว้ ไม่ยอมเลือกทางออกที่อยู่ข้างหน้า ถ้าเธออยากให้มันหายไป เธอต้องทำกระเป๋าชีวิตให้พร้อม รับชีวิตที่ไม่มีหนี้ ลองไปอยู่บ้านไร่ ลองใช้ชีวิตแบบที่คิดว่าจะทำตอนเป็นไทยแก่ตัว จนจิตใต้สำนึกรู้สึกรับได้ จิตใต้สำนึกจึงอนุญาตให้เห็นความเป็นไปได้ เห็นหนทางออกที่มีอยู่ตรงหน้า เมื่อใจเห็นชีวิตก็ต้องการจะเป็น รู้สึกสบายใจกับชีวิตตรงนั้น ใจจึงจะปลดล็อกนะผมความคิดให้เราสามารถขับเคลื่อนชีวิตไปสู่จุดนั้นได้จริงๆ บางคนนะผม บางคนอยากรู้แจ้ง หลุดพ้นบรรลุธรรม แต่กลัวไม่ได้เกิดอีก บางคนอยากได้งานใหม่ แต่กลัวความสำเร็จจะทำให้ชีวิต ความรัก ความอบอุ่นในครอบครัวเปลี่ยน บางคนอยากเลิกงานประจำไปทำสิ่งที่รัก แต่ลึกๆไม่แน่ใจว่าชีวิตจะว่างเปล่าเกินไปไหม บางคนอยากประสบความสำเร็จแต่เห็นภาพพ่อที่แสดงให้รู้ว่าเงินและความสำเร็จจะลดทอนคุณค่า ศักดิ์ศรีในงานที่ตัวเองรักและประโยชน์แก่ชาวโลก ทุกอย่างถูกสร้างอย่างน้อย2ครั้งในความคิดก่อน แล้วจึงปรากฏในชีวิตจริง ไม่ว่าจะเป็นบ้านงานหรือชีวิต ค้นลึกลงไปในตัวเองว่าเราเห็นคุณค่าอะไร เห็นชีวิตที่ดีงามเป็นอย่างไร อะไรที่ทำแล้ว เป็นได้วันนี้ ทำเลย จิตใต้สำนึก รู้สึกปลอดภัย ยอมรับได้ ไม่รู้สึกถูกคุกคาม ใจจึงจะปลดล็อกความคิดให้เคลื่อนสู่ชีวิตที่ต้องการ ทุกอย่างเกิดจากใจ สำเร็จ ได้ด้วยใจนะครับผม ชีวิตงาม ชีวิตฉันเคยวิ่งเร็วมาตลอด เรียนจบเร็ว เริ่มทำธุรกิจเร็ว โชคดีที่ได้รู้ความจริงของชีวิตเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ตอนอายุ 35 ฉันจึงขายธุรกิจมาใช้ชีวิตแบบที่ฉันคิดว่า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต ฉันก็คงเลือกทำแบบนี้ งานของฉันในปัจจุบันคือ ไปบรรยายให้คนมีความหวัง มีแรงบันดาลใจ มีพลังที่จะก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ และเข้าถึงศักยภาพสูงสุดของตัวเอง เวลาส่วนใหญ่ฉันภาวนาอยู่กับครอบครัวใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ และได้เรียนรู้มากมายจากธรรมชาติที่ชีวิตในอนาคต ขอไปผมในอดีตนะผมในอดีตไม่เคยได้สัมผัส ฉันพบว่าเราเลือกได้ที่จะสร้างชีวิตเราได้อย่างไร ถ้าวันนี้ชีวิตเรารีบร้อนรีบเร่งนะผมวุ่นวายจนแทบไม่มีเวลาหายใจ วิ่งเป็นหนูถีบจักรตั้งแต่เช้ายันค่ำลองสำรวจดูเราอาจจะพบว่าเราทำชีวิตให้เป็นอย่างนั้นเอง เราทำชีวิตให้ยุ่งวุ่นวายก็เพื่อกลบเกลื่อนไม่ต้อง รับรู้ความว้าวุ่นสับสน ภายในใจเข็มทิศเมื่อไรที่คุณวิ่งวุ่นกับชีวิต คุณกำลังวิ่งหนีปัญหาที่ไม่ต้องการสะสางของตัวเอง ถ้าเรามีชีวิตที่น่าเบื่อหน่าย สังกตายทำมาหากินไปวันๆ เราก็เบื่อหน่ายตัวเอง เบื่อทุกอย่างรอบตัว คนรอบตัวก็เบื่อเรา เพราะเราไม่มีโอกาสหยุดมองชีวิตด้วยใจสงบ มีกำลังจนเห็นคุณค่าของแต่ละอย่างที่เราทำในชีวิต เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตอย่างเหน็ดเหนื่อย รีบตื่น รีบกิน รีบไปทำงาน รีบเรียน รีบแต่งงาน รีบสืบพันธุ์ และวันหนึ่งก็พบว่ากำลังรีบตาย เรา อาจจะมีข้ออ้างสารพัดถึงภาระที่เราแบก ที่ทำให้เราต้องรีบตั้งแต่เกิดจนตาย แต่ถ้าพิสูจน์ดูดีๆ สิ่งที่เราแบกไว้ล้วนเป็นสิ่งที่เราหามาใส่ชีวิต ตั้งเงื่อนไขให้ชีวิตมีความคิดความเห็นที่เรายึดถือเป็นมาตรฐานเป็นข้อจำกัดกักขังตัวเราเอง เราคิดว่าคนอื่นทำได้เพราะเขามีในสิ่งที่เราไม่มี เราไม่รู้ว่าสิ่งเดียวที่ขังเราไว้ในที่ที่เราไม่อยากอยู่ ไม่อยากเป็นคือความคิดของเราเอง และสิ่งเดียวที่จะทำให้เราได้ในสิ่งที่เราอยากเป็น อยากทำ อยากมี คือความคิดของเราเอง แต่ละ คนอาจจะแตกต่างกัน มีมากบ้างน้อยบ้าง ไม่เท่ากันในแต่ละเรื่อง แต่เราทุกคนมีทุกอย่าง พอเพียงที่จะเข้าถึงศักยภาพสูงสุดของตัวเอง เพื่อชีวิตที่งดงาม มีคุณค่าอย่างที่ควรจะเป็น แน่นอนหลายครั้งที่เรา บังเอิญไปสู่สิ่งแวดล้อม คนแวดล้อมที่ไม่เอื้อต่อชีวิตที่ดีงาม เป็นอันตรายบั่นทอนชีวิตเรา แต่นั่นก็เป็นการเลือกของเราเอง และเราก็เลือกที่จะใช้มันเป็นบทเรียนที่มีคุณค่า ให้ใจเราผมอย่างรากลึกเข้าถึงศักยภาพในที่ลึกซึ้งขึ้นได้ ในที่เราต้องจำไว้เสมอคือ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อมีชีวิตอย่างสังกตาย ติดกับดักถูกตึงไว้ไม่มีทางเลือก ถูกโลกเตะไปทางนู้นทีทางนี้ที และสร้างชีวิตขึ้นใหม่จากความรู้สึกดีงาม มั่นคงเป็นราก ฐานเป็นรากเป็นฐานผมให้เป็นตัวกลางในการส่ง ผ่านสิ่งที่ดีงาม บริสุทธิ์อยู่แล้วในจักรวาลนี้ ส่งมอบเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นคนนะครับผม เรามีชีวิตอยู่เพื่อสร้างคุณค่าให้ผู้อื่นมีชีวิตที่ดีงาม มีความสุขมากขึ้น เราขัดเกลาตัวเองภายใน เพราะยิ่งภายในเรามีความสะอาด แหลมคม ลึกซึ้ง มากขึ้นเพียงใด เราก็ทำประโยชน์ให้ผู้คนมากขึ้นเท่านั้น เราสร้างประโยชน์ ความสุข ความสำเร็จให้ชีวิตผู้คน แล้วจักรวาลจะดูแลผลประโยชน์ของเราเอง นะผมก็เดี๋ยวเรามาต่อตอนต่อไปกันนะผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกท่านนะผมถ้าผมสื่อออกมานะผมฟังทำให้พี่ทุกท่านฟังแล้วไม่เกิดความเข้าใจไม่กระจ่างแจ้งกราบเป็นวอนบรมครูครูบาอาจารย์ ประสิทธิเสริมตปัญญากับตัวข้าพเจ้าและพี่ทุกท่านฟังแล้วเกิดความกระจ่างแจ้งเจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ